Foul tarnished. In search of the Elden Ring. Emboldened by the flame of ambition. Someone must extinguish thy flame. Let it be Margit the Fell.
สวัสดีครับ ก็กับคลิปที่ 9 ครับผม คลิปนี้เนี่ยก็ขอเปิดคลิปด้วยการสู้กับ มากิตนะครับ เป็นบอสตามเนื้อเรื่องตัวแรกเลยครับผม
Put these foolish ambitions to rest.
ซึ่งจากคลิป ที่แล้วนะครับที่ไปสำรวจ แม่น้ำซีโอฟานะครับ ก็สำรวจ ส่วนต่างๆของริมเกมเนี่ยแทบ จะหมดแล้วครับ
Put these
ก็
foolish ambitions to rest.
เลยมา สู้กับ
To rest.
บอสมากิต จะได้เข้าไปสำรวจปราสาทสักทีครับ
Put these foolish ambitions to rest.
สำหรับบอสมากิตนะครับ หรือว่าบอสทุกตัวแหละ ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ เราพยายามจำ pattern ให้ได้ครับ ว่าจังหวะไหนควรเข้าควรออก ในจังหวะนี้เนี่ยกระโดดหลบฟันสวนได้ เอาจริงๆก็พูดเหมือนจะง่ายนะ แต่ว่าก็ต้องตายหลายรอบอะครับ กว่าจะจำ pattern ได้อยู่ ซึ่งบางตัวเนี่ยมันก็ จำ pattern ยากจริงๆอะเราต้องพยายามเล่นบ่อยๆ ตายบ่อยๆ แล้วก็หาจังหวะดีๆ แต่ถ้าสู้ไม่ไหวจริงๆอะไปฟาร์มเวลก่อนครับ เราค่อยมาแก้แค้น ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยพอเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอด 50% ก็จะเริ่มมี pattern ใหม่ๆแล้ว มีดาบมั่ง มีค้อนมั่ง มี skill อะไรแปลกๆมั่งก็ต้องพยายามจำ pattern ไปครับ ให้ดีก็ค่อยๆฟันลด damage ทีละ hit 2 hit เนี่ยท่าเนี้ยหลบสวนได้ แล้วก็ข้อสำคัญเลยครับ ยิ่งบอสเลือดเหลือน้อยเท่าไหร่ เราต้องยิ่งตั้งสติดีๆครับ อย่าหลงไปตามเกมแบบรีบตีให้บอสตาย เพราะว่าแบบบอสสวนแรงมาก บางทีแบบ นิดเดียวอ่ะจะชนะอยู่แล้วเงี้ยโดนบอสตี ฮิต2ฮิตตายเลย ต้องใจเย็นๆครับ เนี่ยค่อยๆใจเย็นๆไป เนี่ยจังหวะเนี้ยถ้าเกิดผมรีบนะอาจจะพลาดเลยก็ได้ และแล้วก็ชนะสักทีหลังจากตายไปหลายรอบ
I shall remember thee, tarnished, smoldering with thy meager flame. Cower in fear of the night. The hands of the fell omen shall brook thee no quarter.
ว่าแล้วก็โพสท่าดีใจ ตัวไหนยากๆนี่ต้องกระโดดชูมือ เอาจริงๆก็หลังจากปราบมากิจแล้วนะครับ ที่เหลือก็สำรวจปราสาท ไอ้เกมนี้เนี่ย มองมุมไหนก็แบบ งานอาร์ต งานศิลป์แบบบรรยากาศก็ เจ๋งจริงๆ ชอบ ขนาดไม่ค่อยได้เล่นพวกซีรีส์โซเท่าไหร่นะ เคยเล่นบ้างแต่แบบไม่ได้เล่นจริงจังเล่นแล้วก็เลิก มาเจอ Elden Ring นี่แบบ เนี่ย โดนจริง
Come over here, would you? Would you? You're tarnished, aren't you? I would advise against taking the main gate into the castle. It's tightly guarded by hardened old hands. Oh, try the opening right here. The guards don't know about it. You'll breach the castle undetected. Yes, that's the spirit. You're just the kind of tarnished that I like. I pray for your success.
หลังจากฟังคำบอกเล่าของคนเมื่อกี้นะครับ ผมก็เลย ออกตามรูตามที่เขาบอก แล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆ สำรวจไปเรื่อยๆครับ มันจะพาอ้อมเข้าไปในปราสาท ซึ่งมันจะพาเข้ามาด้านข้างของปราสาทนะครับ ก็มียามมีอะไรเนี่ยป่าปาย พยายามแบบค่อยๆบู๊ไป อย่ารีบร้อน ถ้าเราสำรวจมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมาเจอห้องนี้ครับ ห้องนี้เนี่ยมีไอเทมให้เราเก็บครับผม แต่ว่ามันเป็นกับดัก ฉะนั้นก็ ระหว่าง อยู่ในห้องนี้ก็เอาตัวรอดดีๆครับ จะมีอัศวินมาสู้กับเราในห้องแคบๆ ซึ่งหลังจากเราสำรวจไปตามทางเรื่อยๆนะครับ เส้นทางเนี่ยมันจะพาเราออกมาเนี่ยครับ นอกปราสาทครับผม ก็จะได้เจอแบบศัตรูมากหน้าหลายตานะครับ จนเมื่อเราสำรวจมาเรื่อยๆเนี่ยเส้นทางหนึ่งนะครับจะพาเราวนกลับมาที่ประตูหน้าครับผม ซึ่งเราสามารถเนี่ยมาเปิดจุดเซฟตรงนี้ได้แล้วก็เปิดประตูหน้า เพื่อให้เราสามารถเดินเข้าเดินออกจากด้านหน้าได้เลยนะครับ แล้วก็ที่ข้างๆพรที่เป็นจุดเซฟนะครับเราสามารถลงมาเนี่ยหา
Oh,
คนเฝ้าประตูตอนเริ่มเกม
hello.
ได้
I've come into some, only it turns out I can't.
ซึ่งเรา สามารถขอให้เขา เนี่ยเปิดประตูหน้าได้ครับ
Perhaps you'd like to take them off my...
ตามหัวข้อใต้คำสั่งกดซื้อของของเขาเลยครับ
The gates! Open the gates!
ทีนี้เราก็สามารถเข้าออกปราสาทสตรอมวิลนะครับจากทางด้านหน้าได้เลยครับผม ซึ่งหลังจากนั้นเราก็จะเดินทางไป ทางที่เรายังไม่ได้สำรวจนะครับก็จะไปเรื่อยๆเนี่ย จนมาเจอกับ นกเวนตัวนี้ครับ เป็นตัวที่ตึงมือผมมากตายเป็น10รอบมากกับไอ้นกตัวนี้เพราะว่า มันไวมาก ค่อนข้างเป็นศัตรูที่ผมไม่ค่อยถูกโฉลกเท่าไหร่แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยคือมีเป็นระยะระยะเลยบางทีตัว2ตัว3ตัวมั่งเงี้ยครับ แล้วเมื่อสำรวจไปจนถึงเกือบสุดทางเจอบอสนะครับ ก็จะเจอพี่ยักษ์ตัวนี้ครับ ซึ่งในห้องนี้นะครับที่ผมแอบพี่ยักษ์อยู่นะครับจะมี NPC ตัวหนึ่งครับเป็นผู้หญิงชื่อเนเฟลี เราสามารถชวนเธอเนี่ยไปช่วยตีบอสก็อดดิกได้ครับ ซึ่งเนเฟลีก็คือเป็น NPC ตัวหนึ่งครับผมเป็นผู้มัวหมองเหมือนกันอยู่ที่โต๊ะกลมครับ ก็ แล้วแต่ใครสะดวกเลยครับจะเชิญไม่เชิญก็ได้
Mighty dragon, thou'rt a true-born heir. Lend me thy strength, O kindred. Deliver me unto greater heights. Well, a lowly tarnished, playing as a lord. I command thee, kneel! I am the lord of all that is golden.
แล้วก็มาแล้วครับ นรกในการสู้บอส เรียก summon กัน พี่ควายออกมา ยิงมัน โอ้ย เจอดอกแรกก็ ลากสน่วงเลยกัดจังหวะหลบไม่ถูก เนี่ยท่าสวยท่าสวย เดี๋ยวกัน ก็อดดิกร้อยกิ่ง แขนเต็มตัวเลย น่าจะเป็นพวกแบบเพื่อนๆน้องหมวกแดงอะ โอ้เดี๋ยวหลบกันหลบกันถอยกัน โอ้โห ระยะกว้างไปไหนเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวกินยาก่อน พี่ควายตายแล้ว อย่างไวเลย เออ สวนได้จังหวะนี้ เดี๋ยวนะ ทุบพื้น ทุบพื้นยังไง อุ้ย โอเค อุ้ย สองที กินยา กินยา เดี๋ยวนะ หมุนหนึ่งหมุนสอง หมุนสามมีสี่ไหมโอ้ มีสี่อุ้ย โอ้โห มีห้าด้วย เดี๋ยวนะ สวนสวนเอ้ย ทุบทุบหนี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 หลบหลบหลบเอ้ยหลบหลบสองที โอ้โห โอ้โห กว้างโคตร เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำอะไรต่อ หนึ่งฮิตสองฮิต อุ้ย หลบ สามฮิตสี่ฮิต ทีที่ห้าเออ สวน นั่นแหละ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เออหนึ่ง กินยา กินยาเอ้ย ทุบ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 เดี๋ยวเดี๋ยวโดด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 ไปโดดได้เฮ้ย โดดเฮ้ย โดดได้ เออ สวน เออ ความสวนสวน เอ้า กดไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า ฟันแขนตัวเอง เดี๋ยวนะ cutscene
Truest of dragons, lend me thy strength. Forefathers one and all, bear witness!
เล่นเอามังกรมาต่อแขนเลยเหรอ เดี๋ยวนะ โอ้โห ระยะ ไกลไปไหนพี่ จะรอดไหมเนี่ย ยาเหลือขวดเดียวเดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห หลอกว่าจะเอามังกรกัดแล้วเอาขวานฟันเดี๋ยวกัน หมดแล้วเอาเหลือ2ขวด โอ้ยไฟหนีโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวพี่ใจเย็น
Great Godfrey, didst thou witness?
เฮ้ยโอ้โห เอาเหอะเอาเหอะ <laughs> ตายก็ได้ มาแก้มืออีก 4-5 รอบแล้ว เรียกพี่ควายก่อน ค่อยๆกัดจังหวะดีๆเดี๋ยวนะ หนึ่งท่านี้ต้องแบบกัดจังหวะหน่วงดีๆจะหน่วง โอ้ยลมเดี๋ยวก่อน หนึ่งทีสองทีโอ้ยมีลมพุ่งมาด้วย เดี๋ยวจะกินยากัน เดี๋ยว รูน 1,200ก็เอางก ยังหาที่ฟาร์มเหรียญไม่ได้โดด เยี่ยม สวนหนึ่งทีสองทีเอ้ยหลบ โอ๊ยกัดจังหวะผิดเดี๋ยวกัน เดี๋ยวหลบหนึ่งมีสองไหมไม่มีกระโดดสวน โดนหน่อยเดียวโอ้ยลม โอ้ยกิ้ง เอ้ยโอ้ยเกือบกัดจังหวะผิดฟันไม่โดนไกลไปเอานี้เอา โอ้ยเดี๋ยว ทุบพื้นไปปล่อยไปหนึ่งทีสองที พี่ควายยิงไป กระโดดสวนเยี่ยมโอ้ยล้ม ท่านี้มันออก skill เร็ว กิ้งเดี๋ยวนะหลบเยี่ยม สวน ดีมากโอ้ย ขูดพื้นไปปล่อยมันขูดพื้นไปลากหลบหน่วงจังหวะสวนไปเยี่ยมครึ่งหลอดแล้วสวนอีกเยี่ยม โอ้ยตัดแขน มาครึ่งหลังมา อุ๊ยไฟเดี๋ยวพี่ควายหลบไม่น่าจะพ้น อุ๊ยเอา เวรกรรมกะระยะผิดยืนใกล้ไปหน่อย เดี๋ยวจกไป เดี๋ยวนะวางละสวนโดนหนึ่งเดี๋ยวนะกิ้ง เดี๋ยวนะโอ้ยเกือบเยี่ยมรอจังหวะอุ้ยไฟวิ่ง โอ้ย วิ่งช้าไปนิดโดนไปหนึ่งฮิตสวนอีกทีนึงเยี่ยมลบ อุ้ยไฟกิ้ง เยี่ยมลบ ฟันหนึ่งที จะกดทีที่สองไม่ทัน จังหวะไม่ได้เดี๋ยวกัน ลูกธนูเต็มตัวเลยก็อดดิก ก็อดดิกร้อยกิ่งเหรอก็อดดิกร้อยเอ้ยฟันไม่โดน กะระยะผิด เยี่ยม ล้มแล้วล้มแล้ว เดี๋ยวกด เอ้า กดไม่ได้ กดไม่ได้ โอ้ได้ฟันธรรมดาไป2ที เดี๋ยวก่อน กะจะกดโจมตีแบบรุนแรงกันหน่อย โอ้โหระยะไกล เดี๋ยวนะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว 15% ได้บางเลือด อุ้ย ไฟ เดี๋ยวก่อน วิ่งหลบ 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 โอ้ย อย่าพึ่ง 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 เยี่ยม สวนอีกที เยี่ยม สวนอีกที อีก2ที เอง
I am the Lord
เอ้า ผ่าน
of all that is golden, and
เฮ้ย
we'll return together to our home, bathed in rays of gold.
เอาได้ไอเทมใหม่ มหารูน ต้องไปหาวิธีใช้อีก จากตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราเซฟแล้วเนี่ย ก็จะได้เจอฉากที่
What a pathetic excuse for a lord you were.
นะ ไม่คิดว่าจะได้เห็น
<laughs> Craven to the bone. Pushing me about like that, and after all that grafting, where did that get you? Look down on me, would you? Godrick, you filthy slug. Feel it, feel it, feel my bloody wrath. Oh, hello there. This weasel was... Godrick was always looking down on me. He got what he bloody deserved thanks to you. I tell you though, what goes around comes around. He had an ugly heart, an uglier countenance, and met the ugliest of ends, eh? <laughs> Now, I suppose I'm free. I can do whatever takes my fancy, can't I, mate?
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคนเฝ้าประตูเนี่ย โดนแบบทารุณอะไรมาบ้างอะ่ะ แต่ก็ยังเห็นยังมีชีวิตรอดอยู่นะ แต่คงแบบจะแค้นแบบก็อดดิกร้อยกิ่งแบบสุดๆอะ่ะ ดูการกระทำแล้วแบบนะ ท่าทางจะอัดอั้นมากๆ แล้วเราก็เข้ามาด้านในครับ น่าจะเจอเป็นห้องแบบห้องบัลลังก์ปะ ดูดิ เก้าอี้ตัวเบิ่มเลย สวยด้วยนะ ผู้มัวหมองจงเจริญ แล้วทำไมมันมีรอยเลือดตรงนี้ได้เนี่ย จงถวายมนตราฮะ เดี๋ยวลองสำรวจรอบๆ มีอะไรไหม มีห้องซ้ายห้องขวา เดี๋ยวค่อยๆ เผื่อมีศัตรูซุ่ม ห้องโล่งๆ ต้องมีอะไรแน่เลยแต่ยังไม่รู้ว่ามีอะไร เผื่อจะแบบมีความลับซ่อนไว้อย่างงี้ปะ ทำไมรอยเลือดเต็มเลย หลังจากสำรวจห้องนู่นนี่นั่นจนหมดนะครับ ก็จะมีเส้นทางเนี่ยพาเราออกมานอกปราสาทครับผม เมื่อออกมานอกปราสาทนะครับ เจอจุด save ก็แน่นอน save ก่อน แล้วก็มี NPC ตัวใหม่ยืนอยู่ เดี๋ยวนะ ขอเช็คแผนที่กัน จากปราสาทสตอมวิล พรเนี่ยชี้ให้เราขึ้นไปทาง ทิศเหนือ ตะวันตก ดูน้องหน่อย
Hello? Is someone there? My name is Hyetta, and I'm journeying in search of the distant light. If I might be so bold as to ask, would you donate any Shabriri grapes in your possession to me? My eyesight has been weak since birth, you see. I can't tell which way I'm supposed to go next, but when I eat one of those grapes, I can feel a distant light in the back of my eyes. It will lead me to my true duty as a finger maiden. Oh,
น้องขององุ่น
many thanks to you. Now I can feel the distant light once more. You are most kind indeed. May the blessing of the fingers be upon you.
ได้อีโมดใหม่ แล้วก็น้องไงอ่ะ น้องตาบอดแล้วน้องมาแบบ เดินทางคนเดียวเนี่ยนะ อยากจะเป็นหญิงองคุลีเหมือนพวกแบบ เหมือนพวกคุณยายอ่ะ เห็นแล้วก็เป็นห่วง เป็นห่วงน้อง หลังจากปราบก็อดดิกได้นะครับ ผมก็กลับมาที่จุด save หน้าปราสาทสตอมวิลครับผม ปรากฏว่าน้องหมวกแดงไม่อยู่แล้ว ก็หวังว่าแต่ให้น้องปลอดภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ายังไงก็ติดตามรับชมคลิปต่อไปได้ครับผม มีกำลังใจก็กดไลค์กดแชร์ได้ครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ